สวัสดีค่ะ พอดีมี น้องสอบถามพี่ตีมา 2-3 คนนะคะ ช่วยทำคลิปวิดีโอนะคะในการสั่งนะคะ กดสั่ง ตัวไฟเบอร์นะคะที่แจกฟรีค่ะ ทำรายการแบบไหนทำยังไงนะคะ แล้วก็จะมีชุดทดลองหลายๆชุดเนี่ยเข้าไปดูตรงไหนนะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะได้ตอบคำถามนะคะ ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็นำไปดูแบบอย่างที่พี่ตีทำนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ หลังจากที่ เราดาวน์โหลด Droprich นะคะ ที่พี่ตีได้ส่งลิงก์ไปนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีการดาวน์โหลดแอปมานะคะ พี่ตีแนะนำนะคะให้ดาวน์โหลดแอปที่ Play Store นะคะ ก็คลิกว่า Droprich นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ Droprich นะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ เมื่อขึ้นมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ก็ คลิกติดตั้งได้เลยนะคะ แต่ว่าในที่นี้พี่ตีได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะคะ ก็ขอกดเปิดเข้าไปนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีรายชื่อนะคะ ก็ให้ลงรายชื่อกรอกรายชื่อที่อยู่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ให้ถูกต้องนะคะว่าเราต้องการที่จะ ให้ไฟเบอร์นะคะ ทาง Droprich เนี่ยเขาส่งไปที่ไหนนะคะ รวมทั้งสินค้าที่ จัดโปรในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ จริงๆราคาก็อยู่ที่ราคาเกือบหลักพัน แต่ว่าในราคาจัดโปรในตอนนี้ ซึ่งมีหลายรายการอยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ต้องการที่จะทดลองเป็นตัวไหนนะคะ อย่างวันนี้นะคะ พี่ตีก็จะพามาดูตัวรายการสินค้าก่อนนะคะ มาที่หน้าแรกนะคะ ว่าอยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ สังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นสมาชิกเนี่ย อย่างสมาชิกฟรีนะคะ เขาก็จะมีแจกคูปองส่วนลดในการช้อปปิ้งอีก 300 บาทนะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ถ้าใคร สมัครสมาชิกนะคะ ก็จะได้คูปองนะคะ 300 บาทนะคะ เลื่อนลงมานะคะ จะมีสินค้านะคะที่ จะเป็นรายการแจกฟรีค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะมี จัดโปรนะ เนี่ยค่ะ รายการไฟเบอร์นะคะ ซึ่งเป็นชุดทดลองอะค่ะ เป็นชุดแจกฟรี ซึ่งมีจำนวน แจกฟรีเนี่ยต่อ1คนนะคะ แค่นั้นนะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะสั่งนะคะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นอกนั้นนะคะก็จะมีรายการอื่นๆที่เป็นชุดทดลองนะคะ ซึ่งราคาจริงๆเนี่ยก็จะมีราคาที่ไม่ใช่ราคานี้นะคะ ราคาจะสูงกว่านี้นะคะ ก็มีชุดละทดลองเนี่ยราคา 70 บาท ซึ่งมีหลายรายการเลย ไม่ว่าจะเป็น ตัวบันโลเซ่นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 70 บาทเนาะ ก็วีต้านะคะ วีต้าพัดดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือพี่ตีก็ยังทาน แล้วก็คุณแม่ก็ทานอยู่นะคะ เนี่ยราคาอยู่ที่ 70 บาท ก็ถูกมากๆเลยนะคะ มีหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ ก็มีนะคะ ก็น่าสนใจ ยาสีฟันก็มีนะคะ ชุดเป็นหลอดเล็กๆนะคะ ใช้ดีมากนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ตีจะสั่งตัวไฟเบอร์นะคะ เป็นชุดทดลองนะคะ ช่วงนี้เขาก็จะมีการแจกฟรีเนาะ เราก็คลิกไปที่ตะกร้านะคะ ที่เป็นปุ่มสีแดงค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ ก็ดูด้านบนนะคะ ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่เราสั่งนะคะ คลิกไปที่ด้านบนที่เป็นรูปรถเข็นนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ก็จะมีรายการ1รายการนะคะ ที่เราสามารถสั่งได้เนาะ ช่วงนี้เขาก็จะให้แจกฟรีให้เฉพาะ1คนต่อ1ชุดเท่านั้นนะคะ ก็กดรายการสั่งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ระบุชื่อที่อยู่นะคะ ในที่นี้มันจะมีค่าขนส่ง ซึ่งเราจะต้องชำระเองเนาะ ในราคา 50 บาทนะคะ ชื่อที่อยู่ที่เรากรอกนะคะ อย่าลืมระบุนะ ของพี่ตีมีรายชื่ออยู่แล้วนะคะ เบอร์โทรนะคะ ควรที่จะมีนะคะ ส่วนด้านล่างลงมานะคะ วิธีการชำระเงินนะคะ เขาจะให้เราชำระเงินด้วยทั้ง IQ Code ทั้งในรูปแบบบัตรเครดิตนะคะ ในที่นี้พี่ตีจะชำระเป็น IQ Code นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างดูรายการนะคะ ค่าขนส่ง เขาก็จะมีคิดในส่วนของรวม VAT นะคะ รวมภาษี 7% นะคะ ก็จะเป็นยอดสุทธิจริงๆก็อยู่ที่ 54 บาท ก็คือเป็นค่าขนส่งอย่างเดียวนะคะ ก็กดรายการชำระเงินค่ะ ค่ะ ก็ดูรายการแล้วถูกต้อง ชื่อที่อยู่ถูกต้องนะคะ กดชำระเงินนะคะ ก็เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเป็นยอมรับเงื่อนไขนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจก็อ่านรายละเอียดเงื่อนไขก็ได้นะคะ อันนี้พี่ตีก็กดยอมรับเงื่อนไขเลยนะคะ ยอมรับนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้น IQ Code นะคะ ก็แคปเจอร์หน้าจอนะคะค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ไปที่รายการที่เราจะต้องทำการชำระเงินก็คือไปที่บัญชีธนาคารนะคะ ของพี่ตีจะชำระผ่านธนาคาร iBanking ของแบงก์กรุงเทพนะคะ ค่ะเมื่อเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในที่นี้พี่ดีขอเซ็นเซอร์ ยอดเงินในบัญชีนะคะ แล้วก็ ทำรายการชำระเงินค่ะ มาที่สแกน IQ Code นะคะ ค่ะ แล้วก็คลิกนะคะ เลือก IQ Code ที่เราจะชำระนะคะ หลังจากนั้นก็มาที่สแกนนะคะ มาที่ปุ่มด้านล่างขวาสุดนะคะ คลิกค่ะ แล้วก็เลือกเมื่อสักครู่ที่เราแคปหน้าจอ IQ Code ยอดจำนวนเงินนะคะ ค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็เช็คจำนวนเงินนะคะ ชำระอยู่ที่ 54 บาทนะคะ แล้วก็คลิกถัดไปค่ะ แล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เพียงแค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ